ทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดปีมะเมีย ประจำปีพ.ศ. 2566 ปีมะเมีย สัญลักษณ์คือม้า ชาติภูมิ เทวดาผู้หญิง ธาตุคือธาตุไฟ มิ่งขวัญโชคลาภคือต้นตะเคียนหรือต้นกล้วย ผู้เกิดปีมะเมียมักใช้สติปัญญา และแรงกายอย่างสุดความสามารถ เพื่อให้ได้มาสิ่งที่ตนต้องการ นอกจากนั้นยังมีความทะเยอทะยาน และพลังงานเต็มเปี่ยม รวมทั้งความขยันเป็นยอด คนที่ปีมะเมียนั้นเป็นคนที่ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา แต่งตัวดี และเซ็กซี่ ชอบเป็นจุดสนใจ มักชอบอยู่ตามงานปาร์ตี้ คอนเสิร์ต และการแข่งขันกีฬาต่างๆเสมอ ความที่ชอบเดินทาง และรักการแข่งขัน ทำให้คนปีมะเมียมักแยกตัวออกมาอยู่คนเดียว ตั้งแต่อายุไม่มาก ความเป็นตัวของตัวเองและความกบฏที่มีอยู่ในตัว ทำให้ชาวมะเมียเกลียดระเบียบแบบแผน จนมักจะมีปัญหาเรื่องการปรับตัวเข้ากับผู้อื่นอยู่เสมอ นอกจากนั้นยังเจ้าเล่ห์เพทุบายมากกว่าจะฉลาดหลักแหลม รวมทั้งมีแนวโน้มว่าจะขาดความมั่นใจในตัวเองที่แท้จริงด้วย เนื่องจากเป็นคนเลือดร้อนหุนหันและไม่อดทน ชาวมะเมียจะมีความสนใจในระยะที่สั้นๆมาก เรียกว่าขี้เบื่อก็ว่าได้ แถมบางทียังเป็นคนที่เห็นแก่ตัวและหลงตัวเองอีกต่างหาก คนเกิดปีมะเมียมักจะมีความขัดแย้งในตัวเองหลายอย่าง ทั้งหยิ่งแต่ก็อ่อนหวานในเวลาเดียวกัน โอ้อวดแต่ก็แสนถ่อมตน ยามมีความรัก ขี้อิจฉาแต่ก็ช่างประนีประนอม อยู่ลึกๆต้องการความรักและแสวงหาความใกล้ชิด แต่ในขณะเดียวกันก็มักจะรู้สึกอึดอัดและกดดัน และจนแต้มอยู่บ่อยๆในเรื่องของความสัมพันธ์กับเพศตรงข้าม คนเกิดปีมะเมียนั้นอ่อนแอและพร้อมสละทุกอย่างเพื่อความรัก คำทำนายของคนที่เกิดปีมะเมีย การงานผู้ใหญ่เข้มงวดมากขึ้น หรือมีปัญหาที่เกี่ยวกับความผิดพลาด การทำทุจริตทำให้เกิดผลร้าย ช่วงนี้ให้ระวังอย่าไปทำอะไรประมาท หรือไปทำในสิ่งที่ผิด เพราะจะเป็นหนทางนำไปสู่ความทุกข์ยาก เดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนพฤษภาคม การงานจะประสบความสำเร็จดี มีคนคอยช่วยเหลือส่งเสริม และนำผลประโยชน์รายได้มาให้คุณ มีโอกาสก้าวหน้า ผลงานโดดเด่น อุปสรรคปัญหาความยุ่งยากต่างๆจะคลี่คลาย มีประสิทธิภาพและพลังในการทำงานมากขึ้น แต่ให้ระวังเรื่องการงานตั้งแต่เดือนมิถุนายน การงานจะเกิดความผิดพลาดเสียหาย ขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานหรือเจ้านาย ท้อแท้เบื่อหน่าย คิดอยากจะลาออกจากงาน ทำงานหนักมากเกินไป พักผ่อนน้อย มีผลเสียต่อสุขภาพ หน้าที่การงานไม่เป็นตามที่คาดหวังไว้ แต่ช่วงปลายปี การงานก็จะประสบความสำเร็จ มีความก้าวหน้า การเงินมีโอกาสได้ผลกำไรดี การลงทุนจะประสบความสำเร็จในทิศทางที่ดี มีความซื่อสัตย์สุจริตจะยิ่งทำให้คุณหาเงินได้มาก มีออเดอร์เข้ามาดี หากมีปัญหาเกี่ยวกับการเงิน ผู้ใหญ่จะมาช่วยเหลือ เรื่องความรักจะได้รับสิ่งดีๆจากคนรัก ดูแล take care ให้ของขวัญ หรือชวนคุณไปเที่ยวเปลี่ยนบรรยากาศ คนโสดได้พบเจอคนที่ถูกใจในระหว่างการเดินทาง หรือการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเป็นคนต่างชาติจากทางไกล สุขภาพมีเกณฑ์เจ็บป่วยไม่สบาย หรือเป็นโรคเกี่ยวกับภายในช่องท้อง โรคหัวใจ โรคที่เกี่ยวกับสายตา หรือความดันโลหิต ในช่วงนี้อาจจะมีปัญหาความหงุดหงิดรำคาญ เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอยู่ วิธีแก้ดวงหรือเสริมดวง คือบริจาคอุปกรณ์การแพทย์ เครื่องมือแพทย์ ข้าวสารอาหารแห้ง อาหารแปรรูปต่างๆ ช่วยเหลือคนป่วย คนพิการ หรือคนด้อยโอกาส จบคำทำนายสำหรับคนปีมะเมีย เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ